ไงนายรอนานเปล่า
ไม่นานหรอกมึง กูเพิ่งถึงเหมือนกัน
โทษทีว่ะพอดีร้อยเต๋อมันแต่งตัวอยู่อะก็เลยมาช้า
อ้าวไอ้ดิว ก็นาฬิกาปลุกกูไม่ปลุกนี่หว่า
มัวแต่ไปเหลวไหลกับใครดึกๆดื่นๆก็ไม่รู้
ทำไมรู้ดีนะมึงอะ
เออพวกมึงอ่ะ เจอกันทีไรกัดกันตลอดเลย จะให้กูติวให้ไหมเนี่ย มา เริ่มจากตรงไหนก่อนดีล่ะมึง
ตรงนี้ก็ได้กูยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ตรงนี้ปะ
คุณกำลังทำอะไรอ่ะ ไปส่งลูกมาแล้วเหรอ
ค่ะ ว่าจะออกไปซื้อแกงจืดแล้วก็ผัดผักของโปรดลูกอยู่นะคะ
คุณนี่นะ รักลูกตามใจลูกมากไป เดี๋ยวมันจะเสียคนนะ
คุณแล้วก็ลูกเราไม่เป็นอย่างนั้นหรอกค่ะ เขาก็เป็นเด็กดีมาตลอดนะคะ งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
อืม
พวกมึงพอแค่นี้ก่อนนะ
เออดีเหมือนกันกูปวดตัวหมดเลยว่ะ
เออพวกมึงคิดออกยังว่าจะเลือกเรียนคณะไหนกัน
ของกูน่าจะสถาปัตย์ว่ะแล้วของมึงไงดิว
ที่กูคิดไว้น่าจะแพทยศาสตร์แล้วมึงล่ะนาย
คือ พ่อกับแม่กูอยากให้กูเรียนบริหารนะ
อ้าววันก่อนก็ยังเห็นคุยกันอยู่เลยว่าจะเรียนศิลปกรรม
เออนั่นดิมึงชอบวาดรูปไม่ใช่เหรอวะแล้วภาพที่มึงวาดก็สวยด้วยนะ
มึงเป็นไรเปล่า
นี่แหละปัญหามึง คือกูอยากมีเรื่องปรึกษาพวกมึงหน่อยอะ
มีอะไรปรึกษาพวกกูได้ทุกเรื่องเลยนะ
คือมึง
มึงดูสาวคนนี้ดิโคตรสวยเลย
ไอ้เต๋อมึงฟังเพื่อนก่อนดิ
โทษทีวะ
คือ หลังๆมาเนี้ย พ่อกับแม่กูอะให้กูเรียนพิเศษเพิ่มมากขึ้นนะมึง กูเหนื่อยอะ
แล้วมึงลองคุยกับพ่อแม่มึงยัง
คุยแล้ว แต่พวกแกก็บอกกับกูว่าทำเพื่อกูทำเพื่อกู
พ่อแม่มึงนี่ยังไงวะบอกว่าทำเพื่อมึงแต่ก็ไม่ฟังมึงสักอย่างเอาแต่คิดเองเออเองดูอย่างพ่อแม่กูนี่ ไม่มาคอยจู้จี้จุกจิกมีอะไรก็พูดกับกูตรงๆตลอด
เต๋อครอบครัวแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเปล่าวะมึงดูอย่างไอ้นายมันก็ลูกชายคนเดียว พ่อแม่มันก็ต้องห่วงมันเป็นธรรมดาเปล่าวะ
แต่พ่อแม่มึงก็ห่วงเกินไปหรือเปล่าวะนาย
สวัสดีครับ ครับ แม่ ได้ครับ ครับผม พวกมึง กูกลับก่อนนะ แม่กูโทรตามแล้วอ่ะ
เออถ้าสอบเสร็จ อย่าลืมมาเลี้ยงฉลองกันนะเว้ย
ได้ดิมึง เจอกันนะ
ไว้เจอกัน
เจอกันเจอกัน
เจอกันเพื่อน
เต๋อมึงว่าไอ้นายมันดูแปลกๆไปไหมวะ มึงเป็นไรเนี่ย
มึง กูขนลุกว่ะ
ฮะ มึงเห็นผีเหรอ กูว่าเรากลับกันเถอะมึง เรากลับกัน
มึงกู ปวดขี้ว่ะมึงนั่งรออยู่นี่แหละ
เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยทำกูหลอนไปหมดเลยเนี่ย
มาแล้วครับแม่
จ้ะ
ขอโทษที่มาช้าครับ
แม่รอนานมากเลยนะ ทีหลังเนี่ยอย่าให้แม่ต้องโทรตามอีกเข้าใจไหม
ครับ
รัดเข็มขัดด้วย อ่ะ เกือบลืมเลย อ่ะจ้ะ
นี่อะไรเหรอครับแม่
ลองเปิดดูสิจ้ะ
หนังสือเกี่ยวกับ
นี่คือหนังสือเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจจ้ะ เป็นไงชอบไหม พอลูกเรียนจบเนี่ย ลูกก็จะได้ช่วยดูแลธุรกิจแทนพ่อไงล่ะจ๊ะ ลูกควรศึกษาไว้ดีกว่านะ
ครับ ขอบคุณนะครับแม่
จ้ะ ไปกันได้ยัง
ครับ
ไป มาแล้วค่ะคุณ
นาย มานี่สิ พ่อมีเรื่องจะคุยด้วย
มีอะไรหรือเปล่าครับพ่อ
คือฉันจะให้แกไปเรียนต่อคณะบริหารที่กรุงเทพอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวนะครับ ไหนพ่อบอกว่าจะให้ผมต่อที่นี่ไม่ใช่เหรอครับ ถ้าผมเรียนได้เกรดดีตามที่พ่อบอก
คือฉันมีเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่นั่นน่ะ แกจะได้ไม่ต้องสอบเข้าให้มันลำบาก อีกอย่างนะ แกจะได้มีเวลาไปศึกษา ดูแลธุรกิจของครอบครัวเราด้วย
ดีเลยนะคะคุณ
แต่พ่อครับ ผมกับเพื่อนเราคุยกันแล้วนะครับ ว่าจะต่อที่นี่กัน อีกอย่างนะครับ
นาย พ่อตัดสินใจแล้ว ยังไงแกก็ต้องไป เรื่องเพื่อนอ่ะมันไม่สำคัญหรอก ที่สำคัญอ่ะ คืออนาคตของแก ที่ฉันทำไปเนี่ยก็เพื่อแกทั้งนั้นรู้ไว้ด้วย
แต่พ่อครับ
นาย ที่พวกเราทำไปเนี่ยก็เพราะว่าเรารักลูกนะ อย่าทำอะไรให้มันลำบากนักเลยนะ
ครับ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวขึ้นห้องก่อนนะครับ
จ้ะ นาย แม่เอานมมาให้จ้ะ นาย นี่มันอะไรกันอ่ะ
เป็น ภาพที่ผมวาดครับแม่
อย่าให้แม่รู้นะว่านายทำอะไรแบบนี้อีก ลูกควรศึกษาเรื่องการบริหารหรือว่าเล่นหุ้นไว้ดีกว่านะ แล้วหนังสือที่แม่ซื้อให้อ่ะอ่านด้วย
ครับ แม่ครับผมอยาก
แต่ว่า กองขยะพวกเนี้ยเดี๋ยวแม่เอาไปทิ้งเอง ลูกดื่มนมแล้วอ่านหนังสือซะนะ และอย่านอนเกิน5 ทุ่มล่ะ เดี๋ยวร่างกายจะไม่ไหวเอา
แม่ครับ ภาพที่เราวาด สำหรับแม่แล้ว มันเป็นแค่ขยะเหรอ พ่อครับ แม่ครับ
ว่าไงจ๊ะนาย
ผมมีเรื่องจะคุยด้วยครับ
อ๋อมานั่งก่อนสิจ๊ะลูก คุณคะเอากาแฟสักแก้วไหมคะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะลูก
คือ ผมจะไม่ไปเรียนต่อที่กรุงเทพครับ
ฮะ แกว่าไงนะ
ผมจะเรียนต่อที่นี่กับเพื่อน ผมอยากเรียนศิลปะครับพ่อ
นาย นี่แกเป็นบ้าไปแล้วเหรอ แกจะไม่ไปเรียนไม่ได้ แกต้องเรียนบริหาร แล้วศิลปะอะไรของแกเนี่ย มันไร้สาระ จบไปอ่ะ จะทำอะไรได้
ยังไงผมก็จะเรียน
นาย พ่อเขาก็หาทางให้นายเรียนที่ดีๆแล้ว ทำไมนายไม่เชื่อฟังพ่อกับแม่บ้าง
นี่แกเลือกอยู่กับเพื่อน มากกว่าอนาคตของตัวเองเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพ่อ
นาย แม่ผิดหวังในตัวนายมากเลยนะ พ่อกับแม่รักลูก เป็นห่วงลูก ทำทุกอย่างก็เพื่อลูก อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดี ทำไมลูกถึง
รักเหรอครับ พ่อกับแม่ รักผมเป็นห่วงผมจริงเหรอครับ
ทำไมถึงพูดแบบนั้น
ถ้าพ่อกับแม่เป็นห่วงผมจริง เคยถามผมไหมว่าผมชอบทำอะไร อยากทำอะไร เคยถามผมไหมว่าผมชอบอะไร ว่าผมเหนื่อยหรือเปล่า พ่อกับแม่ไม่เคยถามผมเลย แล้วนี่เหรอครับ ที่บอกว่าเป็นห่วงผม ผมทำตามที่พ่อกับแม่บอก เพราะผมอยากให้พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวผม แต่ที่ผ่านมาไม่ว่าผมจะพูดอะไรไป พ่อกับแม่ก็ไม่เคยที่จะฟังผมเลยใช่ไหมครับ
นาย ที่ฉันทำไปเนี่ยก็เพื่อแกนะ
พ่อหยุดพูดสักทีเถอะครับว่าทำเพื่อผม ผมไม่อยากฟัง ผมอยากทำในสิ่งที่ผมรัก ผมชอบวาดภาพ ผมไม่ชอบกินผัก พ่อกับแม่ไม่เคยสนใจอะไรผมหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อกับแม่ทำก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น พ่อกับแม่เห็นผมมันแค่เครื่องมือเท่านั้นแหละ ถ้าผมรู้อย่างนี้นะ ผมก็จะตายไปซะ
นาย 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 มาคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยมันไปเถอะคุณ คุยไปตอนเนี้ย ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก
คุณคะ นาย ลงมากินข้าวเถอะนะลูก แม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษที่แม่ไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของลูกเลย แม่ขอโทษจริงๆ ลงมากินข้าวด้วยกันเถอะนะลูกนะ
นาย นาย นี่แกชอบวาดภาพขนาดนั้นเลยเหรอ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ คุณไปเอากุญแจห้องมา
ค่ะ
นาย
นาย นาย ลูก นาย นายไม่ทำแบบนี้นะลูก นาย นายอย่าจากแม่ไปลูกนาย นายฟื้นสิลูกนาย นาย คุณค่ะ นาย นาย ลงมากินข้าวเถอะนะลูก แม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษที่แม่ไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของลูกเลย แม่ขอโทษจริงๆ ลงมากินข้าวด้วยกันเถอะนะลูกนะ
คุณถอย นาย ชอบวาดภาพขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับพ่อ
ถึงมันจะเป็นสิ่งที่แกต้องการน่ะ ฉันก็จะห้ามให้ถึงที่สุด
พ่อ ทำไมพ่อไม่เข้าใจผมเลยอ่ะ ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่อยากเรียน
ฉันไม่เข้าใจไอ้งานวาดภาพของแกเนี่ย มันทำอะไรได้ มันทำให้อนาคตของแกดียังไง ฉันยังไม่รู้เลย จบไปอ่ะมันจะทำอะไรได้
ก็มันอนาคตผมไงพ่อ พ่อหยุดกำหนดชีวิตผมสักทีเถอะ พ่อไม่มีสิทธิ์มาสั่งผมนะ
ฉันเป็นพ่อแกนะ ฉันหาเงินเลี้ยงดูแกมา ฉันมีสิทธิ์จะสั่งแก
ใครมันอยากเป็นพ่อแบบนี้วะ
เออ ไปเลยนะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ถ้าไม่มีพ่อมีแม่แล้ว แกทำไง
นี่คุณคะ หยุดได้แล้วค่ะ
คุณก็เหมือนกัน ให้ท้ายมันเข้าไป ดูมันทำสิ เถียงเราชอดๆอยู่เนี่ย
คุณจะโทษฉันคนเดียวไม่ได้นะคะ เราก็ผิดกันทั้งคู่ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมไม่คุยกับลูกดีๆ ลงไม้ลงมือกับลูกทำไม คุณเป็นบ้าไปแล้วหรอ นาย คุณคะ ใช่นายหรือเปล่า นาย ลงมากินข้าวเถอะนะลูก แม่ขอโทษ แม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษที่แม่ไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของลูกเลย แม่ขอโทษจริงๆ ลงมากินข้าวด้วยกันเถอะนะลูกนะ
ชอบวาดภาพขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับพ่อ
ถ้ามันเป็นสิ่งที่แกต้องการ ฉันก็จะไม่ห้าม
ครับ พ่อหมายความว่า
ฉันกับแม่แกคุยกันแล้ว แกจะทำอะไรก็ทำ ฉันจะไม่ห้าม แต่ฉันจะไม่ช่วยอะไรแกนะ แกต้องจัดการอนาคตของแกเอง
ครับพ่อ พ่อครับ แม่ครับ ขอบคุณมากนะครับ เล่นดังเลยใช่ไหม
เออ เฮ้ยมาช้าว่ะ
เล่นดังเลยนะ
ไงนาย
ใช่เออถ้ามีคนเร่งดังไม่มีใครได้ผ่านนะเฮ้ยมา
ลองมาเราลองพูดลองเล่นมา
ไม่แต่
นี่มันทำยังไงวะ
ไม่แต่มันแบบปะ
acting เลย
ไงนาย
แม่งฮาไปสัตว์ แม่งมันตะโกนใส่กันนะเออมันตะโกนใส่กันนะ เข้าไปรู้ดีนะมึง
รู้ดินะ
เออรู้ดีนะมึง